วันนี้เวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังสนามศุภชลาศัยกรีฑาสถานแห่งชาติเขตปทุมวันในการแข่งขันรักบี้ฟุตบอลประเพณีวชิราวุธวิทยาลัย ภ.ป.ร.ราชวิทยาลัยครั้งที่ 29 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสมาคมนักเรียนเก่า ภ.ป.ร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อสร้างความรักและความสามัคคีในหมู่นักกีฬารักบี้ฟุตบอลรวมทั้งนักเรียนระหว่างสองสถาบันโดยการจัดการแข่งขันครั้งแรกเมื่อปี 2526 โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบถ้วยรางวัลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ทีมโรงเรียนภ.ป.ร.ราชวิทยาลัยซึ่งชนะการแข่งขันด้วยคะแนน 30-7